200เส้นเดิม200เบอร์3เบอร์3เยโด200ดิ200ตัดครั้งแรกก็200เบอร์3นำโชค เยโด200เบอร์3เบอร์3 200 176 176 176 176โอ้โห ดีอ่ะเบอร์3อ่ะ
โจรสล็อตไป คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่น ให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำไป
โอเคครับผมก็กลับมาอยู่กับผมฉลามแดงหลามแดงโจรสล็อตอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมในเกม Bomb Squad นะครับ ทุน 1,000 ได้ 1,000 เสีย 1,000 เลิกเช่นเคยนะครับ เราก็จะเริ่ม bet ที่ อ่ะเลือกโหมดดีกว่า เลือกโหมดก่อนดีกว่า เอาเป็นโหมดนี้แล้วกันถ้าโหมดนี้ก็สักประมาณ100ชิวๆไป เขียวไม่มาขาไม่เมียวเขียวไม่มาเขียวมาแล้ว รี bet สวย แดงว่ะแดงหนึ่ง เขียว เขียวสอง ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง เขียวสามต่อเนื่องครับต่อเนื่อง200มาดิ นึกว่าจะได้200แดง เขียวหนึ่ง200 200มา200 200 200โอ้ยแดงว่ะ200 176ก็ได้176เฮ้ย200 200เส้นเดิม200เยโด เส้นเดิมเส้นเดิม <laughs> เบอร์3เบอร์3เยโดเบอร์3 200เบอร์3นี่176 176 176เยโด176มา เบอร์3นำโชค เยโด200เบอร์3เบอร์3 200 176 176 176 176โอ้โห ดีอ่ะเบอร์3อ่ะ เบอร์3นี่ไงไม่น่าชมมึงเลยอ่ะย้ำให้แกตัวเบอร์3เยโด200เยโด200เยโดเบอร์3เบอร์3โคตรดีอ่ะ เบอร์4อ่ะเบอร์4ตัวรอง ทีนี้แหละไม่รู้จะตัดอะไรต่อเลยอ่ะเบอร์1เบอร์1 200มา เอ้ยเบอร์1 176 200 200 200แหม เบอร์3 200 176 176โอ้โหแดงว่ะ176 <laughs> ผมลืมพูดมั่วแล้ว200ดิ200ตัดครั้งแรกก็200เออ200เบอร์3 200เดี๋ยว เบอร์3 200 200ครับ เบอร์3 200เบอร์3 200 176เบอร์4 176อย่าโด เบอร์3 200เบอร์3 200เบอร์476เบอร์476เบอร์176เบอร์176เยโต เอาแหละ ตอนนี้ถึงเป้าหมายของเราแล้ว เบอร์3เนี่ยดีจริงๆ <laughs> โหมด normal เบอร์3ดีจริงๆนะครับผม เบอร์รองก็เบอร์4แล้วก็ไปเบอร์1นะครับผม อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่ว่าดวงผมวันเนี้ยมันอย่างเงี้ย3 4 1ยะโดหวยออกหรือเปล่าเนี่ยงวดหน้า โอเคครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับทั้งการไลค์การ subscribe ทั้งการแชร์อะไรทั้งสิ้นนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็ รบกวนด้วยนะครับ คลิกเดียวคลิกเดียวคลิกเดียวเองนะ ถ้ามีเครดิตหรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรดีๆ หรือข่าวสารอะไรดีๆ จาก วงการสล็อตเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับ หรือวันไหนถ้าผมคิดเทคนิคดีๆ อะไรได้ ผมก็จะมาบอกทุกคนในช่องนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วไป
โจรสล็อตไป